รถราคาเกิน 10 ล้านครับสำหรับแลมโบกินี่คันนี้ โอ้ย เขาขอก่อนเดี๋ยวหน้าแหกเดี๋ยวหน้าแหกน้องว่าเมียบอกว่าเดี๋ยวไม่สวยโอ้โหดูท่า ดูท่าครับน้องซางเราโอ้โห กลับบ้านไปต้องหัดให้เมียทำบ้างครับพี่น้อง จะได้มีความสุขความฮาริหันนันษา วันนี้ RMI Racing Team จัดให้โอ้โหดูเอวน้องก็สิน้องก็เต้นเหมือนงูหลามเลยว่ะโอ้โห ทำไมที่บ้านเมียผมเต้นอย่างกับบ้องอ้อย <laughs> อิจฉาแลมโบกินี่คันนี้เหลือเกินครับพี่น้องครับลดราคา 20-30 ล้านครับวันนี้ครับมีสาวมาด้วยคืนอยู่ถึง 4 คน แจ็คตามบอชครับโดย RMI Racing Team จัดให้ผู้ชมครับตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านนั้น memory เริ่มเต็มแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยนี่ครับน้องซางครับเปลี่ยนมุมครับน้องซางเราเปลี่ยนมุมแล้วจากมุมขวารถครับมามุมซ้ายรถครับเพื่อที่ให้ผู้ชมนั้นได้ทั่วถึงครับกับความเซ็กซี่ของเราสาวสี่สาวสี่นาง น้องหลินน้องมะเมียวน้องซังและน้องเปียโน ดูท่าน้องหลินครับคนผมสั้นสุดชื่อน้องหลินครับโอ้โห และคนที่กำลังย่อประตูอยู่ครับคนนี้ชื่อน้องมะเมียวโอ้ยประตูจะบุกไปแล้ว ประตูละลายนะครับพี่น้องครับ ส่วนตอนนี้ครับบริเวณเบื้องท้ายครับน้องเปียโนครับกำลังนั่งขัดเกลาเปียโนอยู่ ในขณะที่น้องซังครับกำลังพยายามมองหาคนนั่งข้างๆอยู่โอ้โหดูท่าน้องเรา แย่แต่ตีใด นี่ครับด้านหน้าของเราครับน้องหลินครับสาวผมสั้นเซ็กซี่สุดสวยโอ้โหดูท่าน้องเราพระเจ้าช่วยกล้วยใหญ่ๆ โอ้ย อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เอาไว้เอาไว้เอาไว้นี่ดูน้องซังเต้นโอ้โหดูท่า พระเจ้าช่วย สูตรเด็กกระเพื่อมเลยครับพี่น้อง เปลี่ยนเพลงแล้วเว้ยเปลี่ยน beat เปลี่ยน beat beat แบบนี้มันต้องสักแนวสักแนวหน่อยนึง
โย Check it out.
โอเค ขอเชิญน้องๆมายืนบริเวณแถวหน้าหน่อยเดี๋ยว พี่อาร์ตจะแจกหมวก
ใช่
RMI Racing Team
อ๋อเหรอ
ใครอยากได้หมวกฟรีเดินกันเข้ามาใกล้ๆครับนี่
สี่คนนี้ใช่ไหม
โยนเลยนะครับ
อ๋อเหรอให้หมดเลยเหรอ
เชิญเข้ามาเลยครับให้ฟรีเลยครับ
จริงเหรอให้หมดเลยเหรอเฮ้ย
ให้หมดเลยสี่ใบ
ง่ายอย่างนั้นเลยวะ
เข้ามาเลย
อ้าวตายแล้วอ่ะ
อย่าไปกลัวรองเท้าเปียก
มาผู้ชายผู้หญิงได้หมดได้หมด นี่โอ้ เดี๋ยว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 พี่น้องครับ ขอให้น้องๆผมมีโอกาสได้นะครับ ขอเว้นช่วงประมาณสัก2 เมตรครับ2 เมตร2 เมตร ขอ2 เมตรครับขอ2 เมตร เดี๋ยวน้อง